โอเคครับมาอยู่กับผมคนเล่นเกม Chanel เหมือนเดิมนะครับกับเกม Call of Dragons นะครับ อันนี้ผมมาดูเขาตีมังกร3หัวนะครับเลเวล4นะครับ กับ clan SN7 นะครับ clan นี้ถือว่าเป็น clan ผมอยากเข้ามากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับพลัง 1,500,000 ครับ มังกร3หัวครับเลเวล4ดูว่าเขาจะตีได้ไหม มีอะไรกดใส่ไม่ยั้งนะ skill อะ กระเด็นกระดอนมันหมดเลย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่ clan ผมนะครับเป็น clan SN7 นะครับ มาดูเขาตีมังกรเลเวล4กัน ตายเรียบตายเรียบโหโคตรแรงอะ มังกรตีโคตรแรงอะ ผมว่าไม่น่าไหวหรอก SN7 เนี่ย คนเหลือน้อยครับ สู้ไม่ได้น่าจะสู้ไม่ได้ คนเขามาไม่เยอะครับ ตาย โอ้โห กระเด็นกระดอน ตาย ครับผมก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสรุปตาย